EP 9 วิเคราะห์เลขท้าย2ตัวล่าง หางเดียว 16 พฤศจิกามาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ทางช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ มาพบเจอกันสำหรับ EP ที่ 9 ในเช้าวันพุธที่ 5 พฤศจิกายน 2568 สำหรับแนวทางเลขเด่น 2 ตัวล่าง จะมีซองแจ็คพอต ตัวช่วย มงคลใต้ ปักหลัก10 ปักหลักหน่วยล่าง เพนสี และในคลิปจะเป็นการสรุปการวิเคราะห์แนวทางรางวัลเลขท้าย 2 ตัวล่างไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มารับชมข้อมูลกันเลยค่ะ เริ่มจากแนวทางแรกเป็นเลขเด่น ชนิดปักหลัก10ล่าง และปักหลักหน่วยล่าง เพนสี จับคู่เข้ามาแล้ว5งวดติด สถิติดูในภาพนะคะ และนี่ก็คือข้อมูลสำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกา ปักหลัก10ล่างให้เลขเด่น 9 0 1 2 3 4 7 และ 8 และปักหลักหน่วยล่างให้เลขเด่น 2 3 4 5 7 8 9 และ 0 ตามมาติดๆด้วยแนวทางหวยซองแจ็คพอต เลขเด่น 10 หน่วยล่าง ชนิดเด่น 4 ตัว มีสถิติเข้าติดต่อกันมา 13 งวด มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกา งวดนี้หวยซองแจ็คพอตให้เลขเด่น 2 6 1 4 ตามมาด้วยเด่นล่าง 2 ตัวช่วย มีสถิติเดินมาอย่างยาวนาน แอดมินได้ลงให้ชมกันถึง 25 งวด มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกา งวดนี้หวยซองตัวช่วยให้เลขเด่น 0 2 5 6 1 3 ต่อด้วยเลขเด่นล่างซองเอทัสชุดนี้มีสถิติเดินมา 16 งวด ดูตามภาพนะคะ มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกา งวดนี้หวยซองเอทัสให้เลขเด่น 0 2 4 5 รอลุ้นกันค่ะ ตามมาด้วยเลขเด่นล่างซองบอกเลขท้าย2ตัว ชุดนี้มีสถิติเดินมา 13 งวด มีหลุด 1 งวด ตามภาพนะคะ มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกางวดนี้ไว้ซองบอกเลขท้าย2ตัว ให้เลขเด่น 1 0 3 รอลุ้นกันนะคะ มารับชมกันต่อจากแนวทางหนังสือพิมพ์2ฉบับ ให้เข้าที่เลขเด่นล่างมาหลายงวดแล้ว มีสถิติให้ชมตามภาพนะคะ สถิติจริงมีมากกว่านี้ แอดมินยกมาให้ชมกันเป็นตัวอย่างแค่ 15 งวด มาดูกันที่แนวทางหนังสือพิมพ์ Daily New สำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกา ให้เด่นที่เลข 1 5 3 2 8 9 และ 6 รอลุ้นกันค่ะ และหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์สำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกา ให้เด่นที่เลข 1 3 8 5 6 2 และ 9 รอลุ้นกันค่ะ มารับชมกันต่อที่แนวทางเลขเด่นจากสูตรหลักสิบล่างคงที่ 0 2 3 5 6 8 และ 9 ตามภาพเลยนะคะ มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกา งวดนี้เลขเด่นหลักสิบล่างมีเลข 0 2 3 5 6 8 และ 9 รอลุ้นกันค่ะ มารับชมกันต่อที่แนวทางเลขเด่นจากสูตรสมเกียรติ ให้เข้าที่เลขเด่นล่างมาหลายงวดแล้ว ตามภาพเลยนะคะ มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกา เลขเด่นล่างมีเลข 1 2 3 4 5 7 และ 8 รอลุ้นกันค่ะ มาดูกันที่แนวทางเลขเด่นจากสูตรวัฒนา ให้เข้าที่เลขเด่นล่างมาหลายงวดแล้ว ตามภาพเลยนะคะสำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกางวดนี้เลขเด่นล่างมีเลข 0 1 2 4 5 7 รอลุ้นกันค่ะ ตามมาด้วยแนวทางเลขดับลดต้นทุน เด่นจากสูตรอาจารย์ชัย ข้อมูลสำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกา ดับล่างที่เลข 6 รอลุ้นกันนะคะ ตามมาด้วยแนวทางเลขดับลดต้นทุน เด่นจากสูตรณลำปาง ข้อมูลสำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกา ดับล่างที่เลข 5 รอลุ้นกันนะคะ มารับชมกันต่อที่แนวทาง ดับล่างใบตรวจม่วง ข้อมูลสำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกา ดับล่างเลข 2 สำหรับแนวทางเลขดับลดต้นทุน เด่นจากสูตรใต้ ข้อมูลสำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกา ดับล่างที่เลข 2 รอลุ้นกันค่ะ มาต่อด้วยแนวทางเลขดับลดต้นทุน จากสูตรดับหน่วยล่างโคราช ข้อมูลสำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกา ดับล่างที่เลข 5 สูตรดับหน่วยล่างสูตร 164 V3 ดับล่างที่เลข 6 รอลุ้นกันค่ะ ผลจากการวิเคราะห์ ได้ผลลัพธ์เป็นแนวทางสำหรับรางวัลเลขท้าย 2 ตัวล่าง งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกา 2568 มีอยู่หางเดียว นั่นก็คือ 34 สรุปหางเดียวอย่าให้พลาด ล่าง 34 นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Sorry ass DJ.